สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินแลงคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมานึ่งผักนี่ ผักซื้อมาแต่ตลาด ส่วนผักเขาค่ะ มันบ่เป็นเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกผักอันนี้ เฮาปลูกก็เป็นพวกผักอันสะระนงสะระแหน่ ผักหอมเปรย์ ผักอันบัว ผักหอมป้อม หรือว่าต้นหอม เฮาบ่ได้ปลูกผักแนวนี้เนาะ คันผักอันนี้ก็บ่แพงดอกอยู่ตลาดกันพี่น้อง คันปลูกมันก็เผื่อสิเป็นเนาะ มัดละ 1,000 กีบ ห้ามัด 20 บาท ห้ากำมานี่นะ 20 บาท ถูกอยู่เนาะ กินปลาใด กินจนแบบหุ่นดีก็กินได้เด้นี่ แหมไผมักกินผัก ช่วงนี้ผักอยู่บ้านเฮาสิถูกหลายเนาะ อันละ 5 บาท 10 บาท สิเป็นผักกาดขาวผักหยังกะ มัดละ 1,000 กีบเบิด เพราะว่าช่วงนี้ไผก็ปลูกผักหลาย ก็เลยเฮ็ดให้ผักราคาแพงแน่ เออ ราคาถูกแน่พี่น้อง โอ้ย เว้าก็ได้เนาะ จังแม่นชาติ ผัดกินก็แซ่บได้ผักอันนี้นะ ตอนอยู่กรุงเทพฯเห็นเจ้เราผัดอยู่ แต่ว่าอันนี้ข้อยบ่ได้ผัดดอก ข้อยสิปอก เขาเอิ้นหยัง ปอกเปลือกมันบ่ สิมานึ่งเนาะ นึ่งกินกับแจ่ว แจ่วปูแจ่วปลานี่แหละพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็บ่ได้อยู่เฮือนเบิดมื้อเนาะ มื้อนี้ไปไหว้พระมา ก็แวะซื้อผักอยู่ตลาดมาเลย ผักกาดซ้อมได้นี่ ไผเฮ็ดหยังผักกาดซ้อมเบิด <laughs> บ้านเขาเอิ้นผักกาดชอม ว่าซั่น มื้อนี้ก็อากาศบ่หนาวเนาะ หนาวแต่กลางคืน หรือว่าตอนยามมื้อเช้า ยามแลง ยามเที่ยงบ่สิ ก็บ่หนาว ยามเที่ยง ยามแลงนี่ก็บ่หนาวปานใด ค่ำๆ พู้นแหละ 2 ทุ่มพู้นจั่งสิเริ่มหนาว โอ้ ไฟลุกเลย นึ่งข้าวก่อนดีกว่าบ่จักอันนี้ เดี๋ยวสินึ่งข้าวก่อนแหละ จะน้อยถ่านสิเบิดก่อน เอาไปนึ่งข้าวก่อน พู้น ทางผู้สิเป็นสาวแพน ซักผ้าพี่น้อง ปะตะอีต้น แงกแงม แงกแงมอยู่ จักหน่อยไฟดับเด้อ ข้าวซักเด้อ เพิ่นแช่ผ้าไว้เพิ่นก็ซักเนาะ เฮาก็สิมานึ่งข้าวแล้วบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็สิมานึ่งข้าวเนาะพี่น้อง เอาน้ำหวดมวยก่อนเนาะ อันนี้บ้านเขาเอิ้นมวยเนาะ เพราะว่าหวดย่านข้าวมันสิติดหั้นเด้ ที่จริงมันก็บ่ติดดอก หันจากหวดซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อายมันก็ขึ้นมามันก็เปียกพอแห้งแล้วเนาะ ข้าวเหนียวเนาะอันนี้ อันนี้เฮากำลังกินข้าวใหม่เบิดสองสอบ ข้าวบ้านเฮาก็สิบ่ค่อยเป็นเม็ดปานใดเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาล้างมันก่อน ล้างให้น้ำมวก ล้างให้น้ำมวกมันออกพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาไปค้างใส่ไฟแล้วข้าวที่เฮานึ่งมื้อเช้านี่เฮาก็สิมาบิเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆแล้วก็ใส่ในน้ำมันนี่เลย อุ่นเนาะ ทำการอุ่น ถ้าบ่อุ่นมันเย็น มันเย็นแล้วมันกินบ่นะปานใด บ่คักปานใด เฮาต้องอุ่นสู่เถื่อเนาะ หลังจากที่เพิ่นอุ่นข้าวเรียบร้อย เฮาก็สิมาเด็ดผักอันนี้ก่อน มาลอกผักอันนี้ก่อนพี่น้อง เอาที่แข็งๆมันออกหั้นนะ ว่าง่ายๆกันเนาะ ถ้าเบิ่งบัดผู้ใด เฮานึ่งผักดีกว่า มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูอันนั้น ก้อยไข่มดแดง แล้วก็น่าสิป่นปลาแห้งบ่ หรือว่าอะไรก็ว่ากัน ถ้าเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็นะผักแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้อง ส่องผักนี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เฮาสิมานึ่งกันเลยเนาะบัดนี้ หลังจากที่นึ่งผักแล้ว เฮาก็จะไปเฮ็ดเมนูเนาะพี่น้อง เมนูแซ่บๆ สู่กินอีกแล้ว ใส่หวดนึ่งข้าวนี่แหละ ว่าเฮาบ่มีซึ้ง
อยากได้กินถูก เดี๋ยวกินไปบ่กิน
นี่ใส่ลงไปเลยเนาะ กินกับป่นยังกะแซ่บได้นี่ มันอ่อนเนาะ นี่ ประมาณนี้พี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อนบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นผักเฮานึ่งเนาะ สุกแล้วก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ่หลายปานใดเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงเนาะ อันนี้ก็คือไข่มดแดงเฮาซื้อมาจากตลาดเนาะ นี่เฮาบ่ได้ไปแหย่เองเด้อพี่น้อง มันก็เป็นไข่ปลายเนี่ยเนาะ มีเมนูก้อยไข่มดแดงแล้วก็นี่เนาะ ต้มปลาดุกนาใส่หมากพริกดิบเนาะพี่น้อง กินกับผักลวกแซ่บๆ ผักนึ่งหั้นนะ ตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูอันก้อยไข่มดแดงเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็สิมา โอ้ย หมากพริก หมากพริกเนาะ ใส่หมากพริก พริกขั่ว ข้าวคั่ว แป้งนัวเนาะอันนี้ ใส่น้ำปลานิดหน่อย สูตรนี้ต้องใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ปลาแดกมันสิบ่แซ่บ ใส่ปลาแดกลงไป ใส่สะระแหน่ ไอ้ผักต้นหอมบัว ผักชี เราก็คลุกเข้ามันเข้ากันเนาะ ตอนนี้เราก็ปรุงเครื่องเราก็คนเครื่องมันเข้ากันเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ซุปไข่มดแดงหรือว่าก้อยไข่มดแดง หน้าตาก็โอ้บ่เห็นคักปานใดเนาะ นี่พี่น้องประมาณนี้แหละนี่บ่หลายปานใดมันก็ไข่บ่ค่อยเบ่งปานใดมีไข่เบ่งแล้วก็ไข่บ่เบ่งเนาะแล้วไข่ใหญ่ไข่น้อยอะไรไข่ปลายบ้านข่อยเอิ้นเพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะประมาณนี้แหละ อาหารเมนูที่หนึ่งก็ผ่านไปเนาะก้อยไข่มดแดงเมนูที่สองก็ป่นปลาดุกนาพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังต้มอยู่ ตอนนี้เขาก็สิมาป่นปลาดุกนาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปลาดุกนาแหละปลาดุกนาน้อยตัวเดียวหนึ่งเนาะ แต่ก็พอกินอยู่ ตอนนี้เราตำมักพริกแหลกแล้วเขาก็สิเอาเนื้อปลาลงไปเนาะ เนื้อปลาก็น้อยหนึ่งโอ้ซ้ำกับมักพริกเลยบ่แม่นสิเผ็ดปะโทบ่นี่ ตอนนี้เขาก็ใส่ผักลงไปเนาะเขาก็ตำให้ผักมันเข้ากัน หลังจากนั้นเขาก็สิมาปรุงเครื่องเนาะ แป้งนัว แล้วก็น้ำต้มปลาแดกซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วแหละพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน เพราะว่าในน้ำต้มปลาแดกนี่มันสิเข้มแน่แล้วเนาะ พอดีเนาะซ้ำนี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พี่น้องเมนูก็มีก้อยไข่มดแดง ป่นปลาดุกนา ปิ้งปลาแห้งกับซี่ใหม่ๆสักก็ย่างตีนไก่กับย่างปลาแห้งเนาะผักมีสำนีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้า
ลองหยำกินด้วยนะ
อืม ต้องใส่เกลือเข้าไปหน่อยหนึ่ง มันถึงจะคือ
ไปหม้ออยู่ไหม
อืม
ป่นปลาดุกต้องใส่หมากพริกดิบถึงแซ่บ
แนวมันนะ ใส่ลงพริกดิบ
อืมเนาะ อืมกินกับเบิร์ดบ่ อืมเหรอ
ของสาวของเฮา
อืมของมึง
กินพอบ่พอ
มึงเอาไป
ลองดูของพี่
ไม่จ้า กินแตะกันเนาะอีพอกินผัก อืมจะกินใบพวกเรา
อืมนักมันเนาะ
ใบมันหวานเนาะ ใช่ให้กันนอน
มันนอนมันหน่อย มันแย่งกัน
มันบอกเนาะกระสอบผ่านเนาะ
ขึ้นนอนรถไฟ
หืม
ขึ้นนอนกับรถไถอ่ะ
เป็นได้ปลามันนี่แทน พอดีบ่
ขึ้นมาจ้ะ
เมื่อเราจ้างจาง
บอกมัน
อ้อน
เปื่อยแล้วก็เจียวกินบ้างแต่ว่าปุ่นแล้วกินไก่
มาเลยกินได้
จะกินจะยัง เด้อเดี๋ยวเอาเส้น ได้เขาอยาก
ไอ้
ไปเถอะ
ตื่นไหม มองไปเตือน
จะโมงละ6 โมงเตือนมาแล้ว ให้เราก็โตกันไป
เลือดไฟค่ะ กลางคืนค่ะ
ไม่ใช่นะ
ไป มันก็เติบไว้มันเหมือนไม่ได้มันก็เติบ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ กินข้าวอิ่มแล้วไปทีบร้อยเนาะ บางคนก็ยังบ่อิ่มบางคนก็อิ่มแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เขาก็ขอจบคลิปไว้สนิทก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง